สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวนะครับ แร็คหลังคานะครับ รุ่น ซี บี นะครับ ห้าห้าศูนย์ เอ็น นะครับ มีทั้งหมด สาม ไซส์นะครับ วันนี้สินค้าเข้าใหม่มาแล้วนะครับ ซึ่งรอสินค้ามายาวนานนะครับ ตัวนี้ขาดบ่อยมากสินค้านะครับ ตัวนี้เป็นค่าย Carry Boy นะฮะ รุ่น ซี บี ห้าห้าศูนย์ เอ็น นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ถาดไซส์นี้จะเป็น ร้อยคูณร้อยหกสิบ นะครับ หรือที่เรียกว่าเมตรคูณเมตรหกสิบนั่นเองนะครับ เป็นไซส์ใหญ่สุดใส่สำหรับ Fortuner นะครับ แล้วก็พวกรถประเภท เอส ยู วี นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Everest ไม่ว่าจะเป็น Pajero นะฮะ ใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ เมตรคูณเมตรหกสิบนะครับ โอเคครับ ไซส์ต่อไปฮะ ห้าห้าศูนย์ เอ็น เหมือนกันนะครับ เมตรคูณเมตรยี่สิบนะครับ หรือ หนึ่งร้อย เซนคูณหนึ่งร้อยยี่สิบ เซนนั่นเองนะครับ ใส่ประเภทพวก บี อาร์ วี นะครับ Mobilio นะครับ รถไซส์กลางนะครับ พวก Xpander นะฮะ ตัวนี้ครับ ห้าห้าศูนย์ เอ็น เป็นรุ่นราวโค้งนะครับ ตัวนี้ เวลาวิ่งแล้วแรงลมปะทะจะน้อยมากครับ จะได้ยินเสียงลมน้อยมากครับ ตัวนี้ฮะ เป็นรุ่นที่พัฒนาจาก ห้าห้าศูนย์ ธรรมดานะครับ โอเคครับ สำหรับตัวนี้เป็นเมตรคูณเมตรฮะ ไซส์เล็กสุดฮะ จากค่าย Carry Boy ฮะ เราจะมีทั้งหมด สาม ไซส์ไว้บริการลูกค้านะครับ แล้วตอนนี้สินค้าเข้าแล้วนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดที่รอของอยู่ครับ ติดต่อได้เลยนะครับ นี่คือเมตรคูณเมตรนะครับ ห้าห้าศูนย์ เอ็น เช่นกันเป็นราวโค้งนะครับ เป็นสีดำทั้งหมดเลยนะฮะ อลูมิเนียมดำทั้งหมดนะฮะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ